คลิปแรกเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมนะจับตามองหน้าจอให้ดีนะใครที่กำลังทำอะไรอยู่นะฮะ ทำกับข้าวทำอะไรอยู่นะหยุดก่อนหยุดก่อน
อ้าวทำไมอ่ะ
อยากจะให้ดูภาพนี้
ทำกับข้าวเนี่ยกำลังไข่เจียวอยู่มันก็ไหม้เลยหยุดก่อนเออ
หรือใครเข้าห้องน้ำอยู่เนี่ยออกมาจากห้องน้ำมาดูภาพนี้ก่อนนะครับออกมาดูภาพนี้ก่อน
<laughs> ครับ
เงยหน้าขึ้นมาดูหน้าจอก่อนนะทุกท่านนี่ มีรถเก๋งคันหนึ่งขับเข้าโค้งมาเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ หลุดโค้งเนี่ยไถลไปไถลมาเอ้าคุมรถ อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่หักหัวขึ้นมา อยู่ไม่อยู่จะไปไหนต่อมันไปไม่จะชนแล้วเสาโอ้โหนี่
อ้าว อ้าว
โอ้โหนี่รอดหมดทุก เนี่ยฮะ
เอาไปต่อนู่นเหรอ
รถเพียบเลย
ไปต่อนู่นเลย
เหรอ
ย้อนไปทางนู้น คือหลุดโค้งมาแล้วแบบคุมรถไม่อยู่เนี่ยรถมันไถลไปไถลมา แล้วเนี่ยหัวรถหักมาทางเนี้ย
เออ
รถเพียบเลย
ร้านขายรถมือสอง
ครับ
เออ
เออ ร้านขายรถมือสองฮะ
ไอ้ไอ้ตรงนี้หยุดแล้วนะแต่ว่า
หยุดแล้ว
ดูเหมือนว่าคนขับที่จะไปต่อใช่ไหม
ก็มันเอาไม่อยู่เนี่ยมันจะไปทางไหนดีเนี่ยเกือบจะไปชนเสาไฟด้วยแล้วก็หลบพ้นอีกนี่เหยียบน้ำกระชอกใส่รถคันอื่นแล้วก็นู่นขับเข้าถนน
เออ
สวนเลนไป
สวนเลนไปทางนู้นแล้วเดี๋ยวย้อนกลับมา
เออ
ฮะ
ย้อนกลับมาอีกทีหนึ่ง
เหรอ
ย้อนกลับมาขอโทษ นี่คนงงแล้วนะ
อ๋อ
ร้านขายรถมือสองเนี่ยลูกคงลูกค้างงเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
โอ้ยวิ่ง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 
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ๊
เออ
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเอาวิ่ง
ย ๆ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 
เออ
วิ่งเออโอ้โห
เฮ้ยมันอะไรเนี่ยคนขับเป็นอะไรหรือเปล่า
นึกว่าจะไม่หยุด
อันอันนี้ขับมาตั้งใจอันนี้
อันนี้อันนี้ขับมาคือวนกลับมาขอโทษผู้หญิงขับ
เออ เหรอ
ผู้หญิงด้วย
วนกลับมาขอโทษ
เออ
เออบอกว่าเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจ
โอ้โห
รถมันไถล
เออ
นี่
อย่างนี้ไข่เจียวไหมก็ยอมเลยมาดูภาพก่อน
อ่า
อืม
<chuckles>
เนี่ยอยู่ที่ริมถนนบายพาสอยู่ที่ตำบลถ้ำน้ำผุดอำเภอเมืองพังงาจังหวัดพังงา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าเต็นท์รถมือสองสายูสคานะครับนายชวลิตเกตรักพนักงานเต็นท์รถซึ่งเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าขณะเกิดเหตุอยู่กับลูกค้าในร้าน สามสี่ คนเนี่ยนะได้ยินเสียงรถเบรกดังรั่นตอนนั้นตกใจรีบออกมาดูเห็นรถเก๋งคันเมื่อสักครู่เนี่ยพุ่งหัวมาแล้วก็หักหัวกลับเฉียดจะโดนรถที่จอดโชว์อยู่หน้าร้านเพียงนิดเดียวนะครับ แล้วคนขับเนี่ยผู้หญิงเนี่ยก็ประคองรถไปไปมามาโน่นไปออกตรงนู้นแล้วก็ตอนหลังก็วนรถกลับมาที่หน้าร้าน เป็นผู้หญิงนะฮะลงมาขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งตอนนั้นสภาพคนขับก็อยู่ในอาการตกใจเหมือนกันเอาเดี๋ยวลองฟังผู้เห็นเหตุการณ์หน่อยครับ
น่าจะลื่นนะครับฝนตก แล้วก็สะบัดไปสะบัดมาแล้วก็ดิฟเข้าทางนี้ แล้วก็ออกไปทาง เสาไฟฟ้าครับ แล้วก็หลีกเสาไฟฟ้าไป
อืม
แล้วก็ไปถึงยูเทิร์นก็กลับมา แล้วก็แกลงมาขอโทษนะครับเขาบอกว่าเขาก็ตกใจ ถนนมันลื่น แล้วก็ก็เหยียบคันเร่งคันเร่งมันค้างครับ ก็ตกใจเหมือนกันผมยืนอยู่ตรงนี้ครับได้ยินเสียงเบรกแล้วก็เขาก็หมุนรอบนึงผมก็วิ่งออกไปดู ผมก็นึกว่าน่าจะโดนตรงนี้แล้วสองสามคัน
น่าจะเกิดอุบัติเหตุแล้ว
ครับ น่าจะโดนแล้ว
แต่ปรากฏว่าไม่โดน
แต่ว่าไม่โดนครับ
เออ มันก็เกือบจะโดนเกือบไปเกือบมาแต่มันไม่โดนนะไม่ชนอะไรเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ปรากฏเนี่ยอ๋อเขาบอกว่าเนี่ย ผู้หญิงที่ขับเนี่ยบอกคันเร่งค้าง
อ๋อ
เอออยู่ก็สงสัยอยู่จังหวะที่ชนบ้านไปแล้วเนี่ยเอาจริงๆน่าจะต้องเหยียบเบรกหยุดได้แล้วนะไม่หยุดเลยอะ
เออ ครับ
อืมอืม
นี่
อ๋อคันเร่งค้าง
โอ้โห ประคองรถแบบ
อื้อหือ
หวุดหวิดมาก
จะเรียกว่า
เหมือนหวุดหวิดจะชนก็ไม่ชน
จะเรียกว่าโชคดีก็โชคดีนะ
เออเนี่ยเนี่ยจังหวะนี้จะเข้าเสาไฟแล้วก็หลบทัน
เออ ครับ
โอ้ ประคองมันมีช่องให้รอดไปด้วยนะ
ใช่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 
เออ
โอ้โห
นี่นะครับ
อ้อม
ดู
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรืออันตรายจากเหตุการณ์นี้
ไปอ้อมมา
เออ
ค่ะ
นี่
โอ้ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อจริง
ครับ
แล้วแล้วอยู่ดีๆคันเร่งก็หายค้างแล้วก็ขับต่อได้ปกติกลับมาขอโทษได้
ๆเออ
เออ
แล้วไอ้คันเร่งค้างมันเหยียบเบรกไม่ลงเหรอ
ไม่รู้ผมก็ไม่เคยค้างเหมือนกัน
เออ
หรือตกกระจายแบบ เออถอนขาไม่ออกจากคันเร่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เออเออหรือพวงมาลัย
หรือเหยียบผิดเหยียบถูก
พวงมาลัยมันค้างหรือยังไงกันมา
ค่ะ
ครับ
อืม
นี่คุณผู้ชมขอบคุณพี่จงคุ้มค่าเน็ต
อ่าใช่ใช่ใช่ไข่เจียวไหมก็ไม่เป็นไรถ้าดูได้ภาพดูภาพแบบนี้เนี่ยนะ
<laughs> เหรอ <laughs>